กฎแห่งกรรมมีจริงไหม แต่ทำไมบางคนไม่มั่นใจ คำตอบคือกฎแห่งกรรมมีจริงทำดี ไม่ใช่ถ้าทำดีได้ดีทำกันทั้งโลกมานานแล้ว นี่คือความยิ่งใหญ่ที่ผมได้จากการฟังเทศน์พระเดชพระคุณท่านอาจารย์ปัญญานันทะฟังเทศน์กันนี้แล้วคุ้มทั้งชีวิตเลย ถ้าบอกกฎแห่งกรรมคือทำดีความดีเกิด ทำชั่วความชั่วเกิด แต่ผลดีหรือผลชั่วจะเกิดขึ้นเมื่อไรขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัย กฎแห่งกรรมมีจริงครับแต่เป็นหนึ่งใน5กฎที่คุมโลกใบนี้อยู่ นี่คือองค์ตรัสรู้ที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเราสอนเรื่องกฎแห่งกรรมโดยใช้นิยาม5สอนตั้งแต่50ปีแล้วให้คนพุทธในประเทศไทยรับทราบป่านนี้หนองงูเห่าสวยกว่านี้ นี่มันโกงตั้งแต่ถมที่ 30-40 ปีที่แล้วยันซีเทก่อนจะจบเห็นไหมเพราะมันไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม เคยได้ยินไหม ทำบุญมากก็ได้บุญมากโยม ถ้าวันนี้เงินไม่พอทำเงินผ่อนยังพอได้ ถ้าสอนงี้เสร็จเลยตกลงเอาละทุกคนนะ ฟังเรื่องนิยาม5วันนี้แล้วเราจะมั่นคงในกฎแห่งกรรมเลย พุทธเจ้าพบว่า ความเป็นไปของทั้งโลกใบนี้ขึ้นอยู่กับการทำงานของกฎ5ข้อเรียกว่านิยาม5กฎข้อแรกคือกฎทางเคมีและฟิสิกส์ทรงใช้คำว่าอุตุนิยาม นี่คือภาพ阿拉สก้ายอดเขาที่เห็นเป็นน้ำแข็งได้เพราะกฎทางฟิสิกส์ที่เรียกว่าอุตุนิยามแต่หญ้ามันงอกได้เพราะกฎทางชีวะ พุทธเจ้าทรงใช้คำว่าพีชนิยาม แต่ทำไมเรานั่งอยู่ที่คลองหนึ่ง เห็น阿拉สก้าได้เพราะคน阿拉สก้าจิตเขาอยากถ่ายจิตต้องทำงานไหมจิตตนิยามต้องมีกฎแห่งการทำงานของจิต แต่ถ้าจิตนึกอยากถ่ายแต่มือไม่กดชัตเตอร์ไม่มีกฎแห่งกรรมหรือกรรมนิยามหรือกฎแห่งการกระทำเราจะเห็นไหม แต่ถ้าท่านนั่งหลับตาทันทีท่านก็จะไม่เห็นละ ท่านต้องนั่งในห้องนี้แล้วลืมตาด้วยถึงทำให้เกิดการเห็นภาพทำให้มีกฎแห่งความสำคัญของทุกๆกฎเรียกว่าธรรมนิยามเชื่อมต่อกันทำให้มีการเห็นภาพ阿拉สก้า ที่รังสิต ตกลงสีเหลืองคือกฎแห่งกรรมมีอยู่จริงไหมในโลกนี้ แต่เวลามันอยู่ในโลกนี้มันถูกผสมด้วยสีอื่น นี่คือความยิ่งใหญ่ของเทคโนโลยี PowerPoint ผมจะผสม5สีนี้เข้าด้วยกันต่อหน้าท่านทั้งหลาย จะได้สีตุ่นๆเห็นไหม คนไม่รู้จะบอกว่าโลกนี้ไม่เห็นมีสีเหลืองนี่ก็สีตุ่นเพราะเขาดูตอนผสมแล้วสี คนเราเวลามองอะไรมักจะไม่แยกแยะหรอกมองเหมารวมทุกทีส่วนใหญ่ใช่ไหมถ้าคุณมองทุกอย่างแบบเหมารวมคุณก็จะเห็นแต่สีที่ผสมแล้วแล้วคุณก็บอกว่าไม่เห็นมีสีเหลืองเลยคุณมองสีตุ่นซึ่งมีสีเหลืองผสมอยู่แต่คุณไม่แยกแยะ ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำดีได้ชั่วมีถมไปแต่คนรู้จะบอกว่าในสีตุ่นนี้1 ใน 5มีสีเหลืองอยู่ ถ้าคุณทำดีความดีมันอยู่ในสีตุ่นนี้ คุณทำชั่วเนื้อสีเหลืองก็อยู่ในสีตุ่นเนี่ยแต่สีเหลืองจะปรากฏขึ้นมา มันไม่ตรงไปตรงมาเหมือนภาษิตไทยที่ว่าน้ำลดตอผุดเนี่ย เห็นไหมถ้าโลกนี้มีแค่น้ำกับตอจะไม่มีใครอยากทำเลวเลยเพราะอะไรเพราะถ้าทำเลวปั๊บตอแห่งความเลวสีเหลืองเกิด ถ้ามีแค่น้ำกับตอเมื่อไหร่น้ำลดตอผุดคนไม่อยากทำเลวจริงไหมทำเลวปั๊บน้ำลดคนรู้ มีแต่คนอยากทำดีเพราะทำดีปั๊บตอแห่งความดีเกิดแล้วถ้ามีแค่น้ำกับตอเมื่อไหร่น้ำลดคนเห็น เห็นไหมโลกนี้ถ้ามีแค่น้ำกับตออยู่ ไม่ซับซ้อนไม่มีใครอยากทำชั่วไม่มีใครอยากทำชั่วมีแต่คนอยากทำดี แต่โลกนี้ไม่ใช่มีเฉพาะน้ำกับตอมันมีพงหญ้าข้างตอไหม น้ำลดแล้วหญ้ามันยังบังตออยู่เลยเพราะหญ้ามันสูงกว่าตอแล้วมันรกด้วยทำดีแทบตายพงหญ้าบังคนไม่เห็นทำชั่วอยู่พงหญ้าบังคนไม่รู้ เอาละไว้ตัดหญ้าออกสักหน่อยดีไหมตอจะได้โผล่หน่อยเนี่ยพอตัดหญ้าเสร็จปั๊บ มืดพอดี ตอเดอยู่กลางน้ำคนไม่เห็นเห็นไหมบางคนทำดีแล้วน้อยใจไปไหมเธอดูสิ เนี่ยผลงานของฉันแต่ไม่มีใครรู้วงเล็บตอนนั้นมันมืดอยู่ เลยน้อยใจบางคนทำชั่วแต่ชะล่าใจมีไหม โกงคราวนี้ไม่มีคนรู้เดี๋ยวคราวหน้ากูโกงอีกหารู้ไหมว่าถ้าคราวหน้าโกงแล้วหลักฐานครบปั๊บเข้าคุกเลยนะ เห็นไหม เพราะมันซับซ้อนคนดีในโลกนี้ส่วนหนึ่งจึงน้อยใจคนเลวส่วนหนึ่งจึงชะล่าใจ เอาละภาวนาเมื่อไหร่จะสว่างสักทีหนอความชั่วความดีจะได้ปรากฏแก่สายตาของชาวโลกคราวนี้แหละหน่อยแน่วันนั้นพอพระอาทิตย์ขึ้นปั๊บหมอกลงจัด เดินห่างจากตอ10 เมตรคนไม่เห็นตอแล้ว เห็นไหม บางคนทำดีกว่าจะได้ดีต้องรอจน7 ปีครึ่ง รอจนหมอกจางพระอาทิตย์ขึ้นหญ้าถูกตัดแล้วน้ำลด เห็นไหม บางคนทำชั่วต้องรอจน6 ปีนะกว่าจะคุยคดีและหาหลักฐานเจอและในสุดก็เข้าคุกจนได้เกือบจะรอดไปแล้วแต่ก็ไม่รอด บางคนทำดีกลางวันแสกๆได้ผลดีไหม ขับแท็กซี่อยู่ดีๆฝรั่งลืมกระเป๋าตังค์ไว้เงิน3 สกุลรวมแล้ว600,000 กว่าบาท เอาไปคืนให้จสร้อยประกาศได้เจ้าของมารับสะดุดีทั้งประเทศเลยทำดีปั๊บความดีเกิดทันทีทำดีกลางวันแสกๆบางคนทำชั่วกลางวันแสกๆมีไหม ปรากฏว่า ปล้นร้านทองกระโดดขึ้นแท็กซี่ทำกระเป๋าตังค์หล่นมีบัตรประจำตัวประชาชนและตำบลที่อยู่ในบัตรเรียบร้อยเย็นนั้นถูกจับเลยทั้งหมดที่ผมพูดมาเรื่องจริงนะ ถ้าใครฟังตรงนี้เข้าใจแล้วถึงบอกว่าลืมอดีตให้หมดนะทำดีทำต่อไปทำไม่ดีไม่ต้องเสียใจอย่าทำซ้ำถ้าใครเห็นตรงนี้ชาตินี้ทั้งชาติถ้ามีสติจะไม่อยากทำเลวเลย เพราะถ้าทำเลวความเลวเกิดแล้วจริงไหม ไม่สบายใจทันทีผลเลวจะเกิดขึ้นมาอะไรเร็วหรือช้าเท่านั้นเอง คนทำดีไม่ได้ดีเพราะหนึ่งทำดีไม่พอ ทำดีให้ได้ดีต้องทำดีให้พร้อมด้วยกายวาจาใจบางคนทำดีแล้วปากเสียไหม บางคนบอกฉันให้โอกาสเธอ5 หนแล้ว10 หนแล้วแต่บางทีลักษณะของการให้โอกาสนั้นมันยังรู้สึกมีอะไรตะกิดตะขวงอยู่ทำให้เขาไม่กล้ารับบางทีเรามองตัวเองไม่ออก อันที่สองทำดีไม่ถูกกาลเทศะ ทำดีเอาหน้าทำดีแล้วคุยโวทำดีแล้วคบคนไม่ดีไม่เคยกินเหล้าเลยแต่ชอบซ้อนจักรยานคนเมามีโอกาสหน้าแหกไหม สุดท้ายทำดีแต่ไม่สม่ำเสมอและต่อเนื่องคนไหนทำดีเพื่อความดีจะทำไปตลอดคนไหนทำดีเพื่อผลดีพอผลดีไม่เกิดเลิกทำดีท่านอาจารย์พยอมสอนชัดมากจำได้ไหมเทศว่าไง ท่านบอกนี่ขนาดทำดีมันยังไม่ได้ดีเลยนะไปเลิกทำดีมันจะได้ดีเหรอวันนี้ผมไม่ได้บรรยายให้ความรู้นะครับ เพราะทุกคนรู้หมดอะไรดีอะไรไม่ดีจริงไหม แต่ปัญหาคือทำไมคนส่วนหนึ่ง รู้ว่าดีแล้วไม่ทำรู้ว่าไม่ดีแต่ยังดันทุรังทำอยู่ได้ คำตอบบอกได้เลยเพราะรู้ไม่จริง ท่านอะไรคือการรู้จริงครับ ปัญญา เดี๋ยวจะมี sound effect เกิดเป็นครั้งคราว ใครกะจะมาหลับตอนบ่ายๆเองระวังให้ดีนะไว้เดี๋ยวจะมีเสียงปลุก ถ้าผมเปรียบความรู้เหมือนตัวจิ๊กซอว์ ปัญญาคือภาพจิ๊กซอว์ที่ต่อแล้ว ทุกคนในห้องนี้มีความรู้เรื่องชีวิตไหม มีประสบการณ์ชีวิตเนี่ย บางคนมองหน้าแล้วน่าจะมีมากกว่าผมอีกดูจากบางรอยย่นแล้ว แต่ถ้าถามว่าเราชีวิตคืออะไรตอบไม่ได้ ตอบไม่เหมือนกัน เพราะไม่เคยเอาตัวต่อมานั่งเรียงกันเป็นภาพ ถ้าปัญญาต่างจากความรู้ไงทุกคนรู้ไหมเกิดมาต้องตายทราบไหม ตายเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้หรอก ถ้าลูกเพื่อนเราตายเราปลอบใจได้ไหม ได้แต่ถ้าลูกเราเป็นอะไรไปเราทำใจได้ไหม นี่คือความแตกต่างระหว่างผู้รู้กับผู้มีปัญญาเข้าใจไหม คนที่มีความรู้ปลอบคนอื่นได้เหตุการณ์เกิดกับตัวเองมันเหวอว่าทำใจไม่ได้แต่คนมีปัญญาปลอบคนอื่นได้เหตุการณ์วกกลับมาหาตัวเองก็ยังทำใจได้อยู่ผมไม่ใช่คนดีนะครับผมเป็นปุถุชนเต็มขั้นกิเลสหนาตัณหาเพียบ แต่เป็นคนโชคดีที่ไปพบนวัตกรรมนี้ แล้วตั้งแต่ผมได้นวัตกรรมนี้มาชีวิตผมเปลี่ยน อย่างที่ถูกสร้างมาในโลกนี้จะถูกสร้างมาให้มีมากกว่าหนึ่งฟากเสมอเหรียญไม่ใช่มีแค่สองด้านนะมีสันเหรียญไหม แล้วเวลาเราปั่นให้มันหมุนเร็วๆแรงๆมันจะกลายเป็นทรงกลม หันของที่ มีคุณอนันต์ก็มีโทษมหันต์ได้ในเมื่ออุจจาระเป็นปุ๋ยวิกฤตเป็นโอกาสได้ยาแรงๆอาจจะทำให้คนใช้แพ้ถึงตายได้ ปัญญาตัวไหนที่ทำให้เราสามารถวางเฉยต่อการเปลี่ยนแปลงของชีวิตได้คำตอบคือปัญญาแห่งการเข้าถึงไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์คือลักษณะสามประการของธรรมชาติซึ่งพระเจ้าพบว่ามีอยู่ในทุกสรรพสิ่งได้แก่อนิจจังทุกขังและอนัตตาพระเจ้าตรัสรู้บอกว่าทุกอย่างในโลกนี้มีสามลักษณะคือหนึ่งอนิจจลักษณะไม่มีอะไรในโลกนี้เที่ยงสักอย่างเดียว5 ปีแล้วกับตอนนี้หน้าตาเราเหมือนกันไหม ทำไมไม่เหมือนกันเพราะมีลักษณะสองคือทุกขลักษณะ ทุกข์แปลว่ายากขมะแปลว่าทนทุกข์บวกขมะรวมเป็นทุกขังเคยได้ยินประโยคที่ว่าสังขารเป็นทุกข์ไหม สังขารมิได้แปลว่าร่างกายสังขารแปลว่าการปรุงแต่งทุกข์แปลว่าทนสภาพเดิมไม่ได้ สังขารเป็นทุกข์แปลว่าเมื่อใดที่มีการปรุงแต่งเกิดขึ้นจะมีการทนสภาพเดิมไม่ได้เพราะในทุกการปรุงแต่งนั้นจะมีกระบวนการของการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปดังนั้น นี่คือแก้วน้ำในมือผมแก้วน้ำนี่เป็นหนึ่งการปรุงแต่งนะเป็นหนึ่งสังขารนะ ประกอบด้วยแก้วกับน้ำในน้ำมีไฮโดรเจน2ไฮโดรเจน1อะตอม สังขารเป็นทุกข์แปลว่าอะไรดูระดับน้ำในแก้วดีๆอย่ากระพริบตา หลังจากผมดื่มนั้นน้ำลดไหมครับ ถ้าไม่ดื่มมันจะลดไหม ลดครับยังไงก็ต้องลดมันต้องระเหยหรือถูกเททิ้งคนที่เรารักที่สุดในชีวิตเป็นสังขารไหม หมดลมหายใจเมื่อไหร่ได้ถึงเมื่อนั้น จึงไม่สำคัญเลยว่าคนที่เรารักที่สุดในชีวิตจะหมดลมหายใจเมื่อไหร่เพราะเราคุมลมหายใจคนที่เรารักไม่ได้ แต่สำคัญว่าขณะที่เขามีลมหายใจอยู่กับเรานั้นเราปฏิบัติต่อเขาดีขนาดไหนเพราะการปฏิบัติต่อคนที่เรารัก อยู่ในการควบคุมของเราเนื่องจากเราทุกคนมีกรรมหรือการกระทำเป็นของตัวเอง ตั้งแต่ผมเข้าใจคำว่าอนิจจังทุกขังเชื่อไหมผมไม่กล้าประมาทเลยผมกลับไปทำหน้าที่ที่ดีที่สุดกับทุกคนที่ผมรัก ขณะนี้สุภาพสตรีที่ผมรักที่สุดในชีวิตอายุ88เจอทุกครั้งยกมือไหว้ไหว้เสร็จเอาศีรษะซุกเอวแล้วขอกอดทีหนึ่งและทุกครั้งที่ซุกเอวแม่จะบอกตัวเองบอกไอ้เลิศโชคดีนะ วันนี้มีเอวนิ่มๆของแม่ให้ซุกอะ เอง61คุณแม่88อีก3วันเองอาจจะไม่ตื่นมาซุกเอวแม่นะแม่อีก3เดือนอาจจะไม่มีเอวนิ่มๆของแม่เหลือให้ซุกนะ หันกลับไปทำหน้าที่ให้ดีที่สุดกับทุกคนที่เรารักนะ ใครที่คุณพ่อคุณแม่ยังอยู่กินอะไรอร่อยใช้อะไรดีรีบกลับไปซื้อให้ท่านกินให้ใช้อย่ารอจนทำสังฆทานถึงไม่ถึงผมไม่รู้ และจำไว้ด้วยว่าในห้องเรานี้ไม่มีใครมีพ่อแม่เป็นพระอรหันต์หรอกครับทุกคนน่ะมีพ่อแม่เป็นปุถุชนทั้งนั้นนะ ปุถุชน มีโอกาสพูดบางอย่างไม่ถูกหูเราได้ไหม ทำบางอย่างไม่ถูกใจเราได้ไหม แต่ชาตินี้ยกให้สองท่านคือพ่อกับแม่จบ ใครที่มีครอบครัวแล้วแต่โชคไม่ดีไปเลือกคนอัปรีมาเป็นคู่ครอง แล้วตอนนี้มันจากเราไปแล้วโดยสิ้นเชิงโดยไปอยู่กับอีนางนี่ กลับไปบ้านวันนี้ประกาศฉลองอิสรภาพเลยแล้วดีขนาดนี้มันยังทิ้งเราได้แสดงว่าวาสนามันไม่ถึงเรา ไปจะได้ก็ดีจริงไหมเพราะถ้าอยู่ต่อรังแต่ทำความเจ็บช้ำน้ำใจให้เราวันเว้นวันเรื่องอะไรไปทนจริงไหม แล้วถ้าอยู่จนมันเกิดแก่ขึ้นมาแล้วมันป่วยคนใจดีของเราคงอดดูแลมันไม่ได้กลายเป็นภาระ ในเมื่อมันจากเราไปอยู่กับนางนี่แล้วก็ขอมอบภาระที่เหลือทั้งหมดให้นางนี่รับไป โอเคไหม ไม่ใช่ง่ายนะครับคนสองคนจะมาเจอกันปิ๊งกันมีลูกกันแล้วเลิกกันคุณว่าทำกันมากี่ชาติแล้ว ถ้าคุณไม่ตัดวิบากชาตินี้เดี๋ยวชาติหน้าเจอมันอีกเจ้าไหม ยังเอาอีกแล้วยังไม่เข็ดยังมันอยู่ ตัดไปเลยวิบากกรรมตัดได้ด้วยอะไรกุศลกรรมและปัญญากุศลกรรมคือเลิกตอแยต่อว่าของคนนี้เลิกเล่าเรื่องไม่ดีให้พี่น้องให้เพื่อนฝูงให้ลูกเต้าฟัง ปัญญาคือมองคนคนนี้ให้เห็นอนิจจังทุกขังได้ไหม คนเรามีภพก็มีพรากไม่จากเป็นก็จากตาย อย่างน้อยขอบคุณที่เขาเกิดมาสร้างประสบการณ์ชีวิตให้เราเกือบ20 ปีมีลูกกับเราคนสองคนแล้วจากไป ไม่ต้องอีนางขังขอบแล้ว ท่องคาถานี้ไว้นะ จงอย่าทุกข์เพราะความเลวของผู้อื่นจงทุกข์เมื่อตัวเองเลว ถ้าเขาจากเราไปเพราะว่าเราเป็นคน เห็นแก่ตัวเจ้าอารมณ์พูดจาหยาบคายเวลาโมโหแล้วเขาทนเราไม่ได้ เห็นไหมถ้าอย่างนั้นก็เราก็ต้องรับสิ่งที่เราทำ แต่ถ้าเราทำดีกับเขามาตลอด ทำดีกับลูกตลอดแต่เขายังทิ้งเราไปได้เพราะเขาเป็นคนเลวสัมสอนและเห็นแก่ตัวอย่างร้ายแรง ถ้าอย่างนั้นคุณตัดเขาได้เลยเพราะคุณมีกุศลกรรมเป็นอาวุธอยู่แล้วคุณทำดีมาแล้วฟังวันนี้ถ้าเกิดปัญญาคุณตัดทุกข์ได้ไหม ไม่ใช่ง่ายแต่ไม่ยากนะคนดีในโลกนี้มีเยอะมากแต่คนดีแล้วยังจมกองทุกข์อีกไม่น้อยเลย เพราะดีแต่ไม่ฉลาดวงเล็บโง่ คือขาดปัญญานั่นเองหาถ้าฟังวันนี้แล้วตาสว่างไปไง เห็นไหมโล่งเลยนะ พระเจ้าและธรรมชาติยิ่งใหญ่มากท่านสร้างสิ่งที่ผู้หญิงขาดให้ผู้ชาย แล้วถ้าชายหญิงจะมาอยู่แล้วแชร์สิ่งที่ขาดที่เกินกันอย่างชาญฉลาดถามว่าชีวิตสมดุลได้ไหม สุภาพบุรุษไม่กี่ท่านในห้องนี้พวกเรารู้ตัวไหมครับว่าผู้ชายในโชคดีมาก เพราะผู้หญิงเป็นเพศที่เอาใจง่ายมากอยากรู้ความลับไหมครับ ผู้หญิงทั้งโลกต้องการเหมือนกันอยู่แค่สองอย่างนอกจากเงินแล้ว อย่างแรกคือต้องการน้ำใจอย่างที่สองคือต้องการการให้เกียรติและน้ำใจไม่ต้องของแพง3 เดือนซื้อก๋วยเตี๋ยวฝากขอก็ยังดี ดีกว่าไม่ซื้อแล้ววะ และต้องการการให้เกียรติก็คือจำไว้นะแฟนทำอะไรเก่งทำอะไรอร่อยหัดชงต่อหน้า ให้เขารู้ว่าเราเห็นความสำคัญของเขา ให้รู้ว่าเห็นความสามารถของเขา พอไหมครับแค่นี้พอไหม พอแล้วไม่พอตัวใครตัวมันนะโว้ย ผมบอกความลับผู้ชายใช่ไหม ผู้ชายตายสองข้อเหมือนกันคือต้องการการให้เกียรติและผู้คนในเหตุผล คู่สมรสที่ผู้หญิงเก่งกับผู้ชายฉลาดกว่าผู้ชายท่านว่ามีแม้ในสังคมไทย ในห้องนี้ใครรู้ตัวว่าเก่งกว่าฉลาดกว่าสามีต้องแกล้งโง่ให้เป็นบางครั้งอย่าข่มผู้ชายตลอดเพราะผู้ชายจะมีสันดานอย่างหนึ่งคือไม่ชอบถูกข่ม ถ้าเราไปข่มเขาบ่อยๆก็จะไปแอบหาคนอื่นที่โง่กว่าข่ม